เจาะอ่างครับ ขยายอ่างแถมน้อยนึง ประมาณแถม 2 เมตร ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยามแลงๆ มาปะกับรุจิChannel ครับ วันนี้ ปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่แล้วก็ขยายอ่าง ดินเปิ้นบ่ปอครับ ดินไม่พอ ดินถมที่บ่ปอ ต้องขยายอ่างแถมเล็กน้อย เขาก็ ขุดเอานี้ขึ้นไปแล้วก็เพื่อจะไปถม ในพื้นที่นะครับ ที่ลาดเอียง มันเป็นคล้ายๆอย่างห้วยอ่ะ ตรงนี้มันเป็นอย่างห้วยเดิมอ่ะ มันจะว่าห้วยจริงๆมันก็ไม่ใช่มันเอียงลงมาเนาะ มันเป็นเอียงลงมา มันเอียงลงมา ก็ขุดขึ้นไป ขุดขึ้นเก็บ แล้วก็ขึ้นไปปรับข้างบน สูง อ๋อแรงนี้บอกว่าฝนจะตกหรือไม่ ตั้งใดฝนตกพ่อง ก็อันเดิมเปิ้นขุดลงไปนะครับเปิ้นฝังตัวลงไปเนาะ รถเดิมเปิ้น ฝังตัวลงไป แล้วก็ ของเขาจะบ่ฝังนะครับเพราะว่าเขาจะแค่เอาดินข้างมันมาได้ครับ เอาดินข้างแต่มันลาดเอียงลงไปมาได้ครับ เราจะบ่มีการฝังตัวลงไปละ แค่แต่งมาได้ครับ แค่แต่งกับน้อยหนึ่ง แต่งขึ้นมา จะเอาถมตรงนี้ แค่นี้มาได้ครับมาได้อย่างนัก แต่แต่งให้มันเรียบนะนะครับเพื่อจะเอาทำบ้าน ปลูกนั้นปลูกนี้ก็ว่ากันไป นะครับ เอื้อมมาถึง เดี๋ยวต้องเข้าใกล้ผมหน่อยนึง เดี๋ยวต้องไปยืนปากอ่าง นี่ผมยืนห่างอ่างเพราะว่าต้องเอาโยนฝั่งนี้นะครับ ผมต้องเอาโยนอันมันบ่ถึง <laughs> ตรงไหนก็บ่ถึง <laughs> อยู่กึ่งกลาง แต่มันบ่ถึงลุ่ม มันบ่สามารถจกถึงลุ่มได้ ลึก 3-4 เมตรวะกะ ตรงเนี้ย แต่ของเปิ้ลขุดตรง ขุดตั้งขึ้นมาเลย บ่เอียงเนาะ นี่เขาจะมาปรับให้มันงามนะครับให้มันเอียง ให้มันเอียงทำน้อยหนึ่ง แข็ง โอ้เป็นดินลูกรังนะครับลูกรังแข็ง ดินดอยโอ้โห สุดยอด ได้น้อยเดียว <laughs> โอ้เอาไปถมตี้นี่เหมาะเลยนะถมถนนนะ ถมถนนนี่งามตั้งแต่เลย ต้องเคาะแง่เอากับน้อยกับน้อยนะ <laughs> เคี่ยวแง่เอากับน้อยกับน้อยเนาะ ขูดขึ้นมา อ๋อสั่นเนาะ สั่นไปหน่อย ครับ สั่นหน่อยสั่นหน่อย เพราะว่ามันแข็ง หัวสั่นหัวคอนอ่ะ นี่เพราะว่าหัวสั่นหัวคอนแล้วเนี่ยนะ เหมือนตักขึ้นรถ เหมือนเขาตักขึ้นรถเลย ตักขึ้นรถทอยเลย มันสูง อันนี้ก็ถือว่าฝังตัวลงน้อยนะครับ ฝังตัวลงน้อยหนึ่ง พอฝังมันก็บัดเติงครับ เพราะอันเดิมมันฝังตัวลงไปรถ50เหมือนกัน มันฝังตัวลงไปลึกกว่านี้หน่อย แต่รถตะกอนมัน บูมอาร์มสั้นหน่อย <laughs> น่า บอกว่าจะปอหรือไม่ ก็ลองขุดไปก่อนขุดแล้วก็จะปรับ ทีละเล็กละน้อย บอกปอก็เดี๋ยว ก็เอาดินข้างนอกมาถมครับ ตัวนี้มันจะขุดเยอะไปได้เพราะว่ามีแค่3งาน พื้นที่ตรงนี้ขุดนักมันก็ จะแบบ พื้นที่ก็จะน้อยลง แต่น้ำถ้าได้ลงแล้วโห น้ำหน้าแล้งยังบ่แห้งเลยเนี่ย ตัวนี้นะ เมษายังมีเลย ยังมีน้ำอยู่อ่ะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ น้ำอ่ะ น้ำใช้ได้ แต่มันบ่ใจ้น้ำออกนะครับ น้ำฝนนะตี้มันเก็บอ่ะ ถ้ามันเก็บนักๆ เนาะ ถ้ามีฝนตกเยอะๆ เนี่ย มันก็เก็บลงไปไว้นะ เต็มนี่นะ สุดปี๋เลยอะ ขนาดอันน้อยๆ นี้นะ เดี๋ยวนี้ยังบ่แห้ง ปี๋นี้มันตกบ่นักจ้ะ ตกนักๆ นี่บ่แห้ง โอ้โห แข็ง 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 บ่เต็มอุ้มเลย <laughs> ดินลูกรัง มันบ่สามารถเอาเต็มอุ้มได้เลย มันบ่ใจ้ดินเปื่อยเนาะ ก็จ๋นรถโยกเลยนะ ทำไปเรื่อยๆ ยังบ่ถึงเดือนนะครับ วันตี้ 15 เนี่ยจะถึงเดือนละ วันตี้ 15 นี่ถึงเดือนละ ก๋านขับรถ <laughs> ได้หลายงานแล้ว <laughs> ได้หลายงานแล้ว เออ บ่ถึงเดือนนี่ <coughs> ได้หลายงานละ ได้หลายงานแล้วครับ ก็ถือว่า โอเค ได้ฝึกประมาณเดือนนึ่งเนี่ย แต่ว่าก็ออกงานได้อย่างนี้ แต่ว่ามันอุปสรรคและปัญหานะ มันก็ต้องเจอแล้วก็แก้ปัญหาไป ก็ถามผู้รู้ไปเรื่อยๆ เฮาก็หมั่นดูคนอื่นนะครับ ไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ ของนี้มันบ่ค่อยมีวันจบ ศึกษาไปเนาะ ศึกษาไปเรื่อยๆ การศึกษา มันไม่มีวันจบสิ้น ป้อเฒ่าป้อแก่ก็ยังได้ศึกษา แต่ศึกษาไปคนละอย่างเนาะ เฮาก็ศึกษาเรื่องการขับรถไปนะครับ จริงๆ ละอ่อนตี้บ่าเดี่ยวเนาะ ก๋านงานหายาก ก็ฝึกๆ ไว้ก็ดีนะครับ ฝึกขับไว้ก็ดี เพราะว่าแบ็คโฮบ่าเดี่ยวนี้ คนซื้อมาเรื่อยๆ แล้วก็คนขับมีเต้าเก่าอะ <laughs> บ่มีใผมาฝึก ละอ่อนบ่าเดี่ยวบ่ค่อยฝึกกั๋น หรือว่าปกตินี่เปิ้นบ่ค่อยฝึกกั๋นนะ บ่ค่อยฝึกกั๋นเนาะ ผ่อแล้วอะ ละอ่อนบ่าเดี่ยวละอ่อนจะตวยรถแบ็คโฮนี่แทบจะบ่หันนะ คนขับแบ็คโฮจัดก๋านเองหมดเลย <laughs> บ่ว่าจะเป๋นก๋านอัดจาระบีต่างๆ นะครับ อ่ะ ครับ วันนี้แลงๆ นะครับ มาปะกับรุจิChannel นะครับ จะได้ฝากกดไลก์กดแชร์หน่อย <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปนะครับ มาผ่อว่าก๋านฝึกหัดขับรถของผมนะ วันนี้ยังบ่เถิงเดือนเตื้อนะครับ บ่เถิงเดือนเตื้อ แต่ผ่านงานไปเองเลยนะ <laughs> ลุยเองก็บ่ได้ถามใผเลย ลุยไปเรื่อยๆ นะครับ ลุยงานไปเรื่อยๆ บ่าเดี่ยวเนี้ย ทำงาน ใจ๊ออกแบบคิดเองอย่างเองหมดนะครับ ก็ลองไปเรื่อยๆ นะครับ อาจจะสักวันนึ่งนะ <laughs> ก็ผ่อเปิ้นไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ปะกั๋นแถมคลิปนึ่งครับผม วันนี้รุจิChannel ครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ